ก็มาหยุดทุกข์ได้คนเราหยุดทุกข์มาหยุดทุกข์หรือไม่ต้องทุกข์หรือว่าหมดทุกข์หรือว่าไร้ทุกข์ได้โดยการดูจิตไปเรื่อยๆจนจิตเกิดแสงสว่าง แสงสว่างในดวงจิตก็หยุดทุกข์ นะ ก็ดูไปเรื่อยๆของโยมเป็นไงบ้าง
กำลังจะสงบ
กำลังจะสงบ กำลังจะหมดทุกข์แล้ว
อ้าว
ก็ปกติคนเราเนี่ย ก็ต้องสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นนะทุกข์มันจะจรมาเป็นระยะ ทุกข์มันจะเกิดในใจเรานี่แหละ ทุกข์เกิดทุกข์มีทุกข์เป็นอยู่ในใจเรานี่แหละ ถ้าใจเราสว่างมันก็หยุดทุกข์เป็นหมันความทุกข์เป็นหมัน
ถ้าออกนอกบ้านก็สบายนะ
อืม
ถ้าเข้าบ้านมาก็มีทุกข์แล้วนะ
อ่า ก็เพราะว่าใจเราไม่สว่างที่บ้านมันสว่างที่วัด ต้องสว่างสว่างทุกที่ทุกการเวลาทุกหนทุกแห่ง สว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงจะที่ไหนก็ไม่ทุกข์เนาะ
จ้ะ
อ่า โยมไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่าเจ็บหัวครับ
เจ็บหัว
เจ็บเจ็บหัว
อ๋อ ก็ให้คลายออกดีๆ ให้หายเจ็บหัวนะ
ครับผม
เพราะว่าการที่ จิตมันอยู่กับกายนานๆเนี่ยมัน มันเป็นน้ำกับน้ำมันน่ะ ในน้ำกับนมมันเข้ากัน มันเราจะแยกมันแยกออกยาก นะ ไม่รู้อะไรน้ำอะไรน้ำนม แต่ถ้าเหมือนเราแยกออกแล้ว แยกออกจนมันแยกได้จริงๆก็เหมือนน้ำกับน้ำมันมันจะไม่เข้ากันแล้ว จิตอยู่สักอยู่ส่วนจิตกายอยู่ส่วนกายแต่มันก็อาศัยกันอยู่แต่มันไม่ติดกันแล้วเนาะ เราก็เลยต้องดูจิตไปเรื่อยจนกว่ามันจะแยกกันได้ดีที่สุดแยกออกไปหมดเลยแล้วขณะที่มันจะแยกมันก็เหมือนกาวสองหน้าเนี่ยมันดึงออกจากกัน นะจิตไปทางกายไปทาง ฉะนั้นเราก็เลย ดูไปเรื่อยๆนะดูจิตไปเรื่อยจนจิตมัน เกิด แสงสว่างในดวงจิตเต็มที่นะมันก็หยุดทุกข์หยุด กังวลละทุกข์ไม่เกิดขึ้นละทุกข์ก็ไม่มีละทุกข์ก็ไม่เป็นแล้วเนาะ อ่า โยมเป็นไงบ้าง
สบาย
สบายดีนะยังมีทุกข์ไหมในใจ ยังเกิดทุกข์เป็นทุกข์ได้ไหมมีอยู่บ่ในใจ
สบายสบาย
วันนี้ยังไม่เกิดนะ อืมที่มันไม่เกิดก็เพราะว่ามันสว่างนั่นแหละ ถ้าช่วงไหนมันมืดมันเกิดทุกข์เฉยเลย มันมีทุกข์ขึ้นมาในใจเฉยเลยแหละ นะทุกข์เกิดความดิ้นรนเกิดความกระหายเกิดความอยากยึดยุ่ง คือใจมันร้อนใจมันฟุ้งซ่านใจมัน ขาดสมาธิใจมันไม่นิ่งอันนี้ทุกข์เกิดขึ้น เราก็เลย กลับมาดู กลับมาดูจิตตัวเองเนาะ เพื่อได้ เกิดแสงสว่างในดวงจิต แล้วก็ทุกข์ก็หยุดทุกข์เนาะ เข้าใจเนาะ